สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ บอกถึงโชคลาภ โอกาสใหม่ๆนะคะ การได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา หรือมีช่วงชีวิตที่มั่นคงลงตัว ดึงดูดโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการงานสัปดาห์นี้โอกาสดีนะคะ กำลังมาถึงคุณ ให้คุณเปิดรับนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือนะคะ เป็นที่ประจักษ์หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่อยากเริ่มต้นเปิดกิจการหรือการลงทุนธุรกิจ ช่วงนี้ก็เหมาะนะคะที่จะคิดหรือว่าเตรียมตัวหรือว่าจัดแจงในช่วงท้ายปีนี้ได้นะคะ เรื่องของการเงินมีโอกาสได้โชคลาภ ลาภลอยฟุกฟุก ดึงดูดเรื่องของรายรับ มากขึ้นนะคะ มีข่าวดีเรื่องของเงินเงินทองทอง รู้จัก ใช้จ่าย รู้จักบริหาร มีโอกาสเก็บออม หรือว่าต่อยอดได้ ด้านสุขภาพนะคะ ที่ป่วยก็จะฟื้นตัวได้ดีขึ้น ใครที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็จะมีพลังพร้อมลุยทำงานเต็มที่ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะมีการพบรักนะคะ จากกลุ่มเพื่อน หรือคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งนะคะ ใครที่แอบปลื้มแอบเล็งกันอยู่ ก็อาจจะมีท่าทีที่ชัดเจนหรือแสดงออกต่อกันมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วสัปดาห์นี้ก็ช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น บางคู่เกี่ยวกับคนรักนะคะ นำโชคลาภหรือความสุขความมั่นคงมาสู่คุณนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ